2 วันของการประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม บรรยากาศโดยรวมค่อนข้างตึงเครียดนะครับ เพราะถือว่าเป็นเวทีถกเถียงกันครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างกฎหมายฉบับนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 2 ข้อสงสัยหนึ่งก็คือการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งครั้งนี้ จะรวมคดีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรใดบ้าง
หนึ่ง ในวรรคหนึ่งของมาตรา3เนี่ย ผมยืนยันว่าต้องคืนความยุติธรรมให้ผู้ถูกกระทำผมเห็นด้วยในมาตรานี้ แต่ว่าใน วรรคสองเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคนสั่งฆ่าประชาชน
ถ้ารัฐบาลเลือก ข้อที่1รัฐบาลต้องยอมรับผลในข้อที่2ที่จะตามมา รัฐบาลเขารู้แล้วว่าการแก้กฎหมายอย่างนี้ครับมันก่อให้เกิดความขัดแย้งและจะมีการชุมนุมเมื่อรัฐบาลเลือกรัฐบาลก็ต้องยอมรับผลที่ตามมารัฐบาลเป็นคนสร้างความวุ่นวายขึ้นในประเทศเองนะครับไม่ใช่พวกเรานะครับ
ก็หลักการให้อภัย ในเมื่อทุกฝ่ายในบ้านเมืองเห็นว่าความขัดแย้งที่มีกันมา 7-8 ปีเนี่ยมันน่าจะยุติได้แล้วน่าจะมาปรองดองสมานฉันท์ ฉะนั้นอันหนึ่งก็คือการให้อภัยกัน ถ้าจะให้อภัยกันเนี่ยมันก็ต้องให้อภัยกันทุกฝ่าย ครับอันนั้นหลักอันที่หนึ่งฉะนั้นก็จะนิรโทษกรรมก็ต้องนิรโทษทุกฝ่าย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อและยังไปถกเถียงกันต่อในที่ประชุมกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมตลอด 2 วัน อาจจะทำให้เห็นแนวโน้มของบรรยากาศความขัดแย้งที่มีต่อร่างกฎหมายนี้เมื่อมีการพิจารณาในวาระที่ 2 วันที่ 6 พฤศจิกายน
แล้ววางเพลิงปล้นทรัพย์ ยิงระเบิดเนี่ย ท่านโอเคใช่ไหมฮะ ท่านไม่ว่าอะไรท่านติดใจแค่เรื่องฆ่าคนเท่านั้นใช่ไหมฮะเอาชัดๆนะฮะเพราะผมแปรยตินี่ผม สงวนไว้นะครับว่าจะเป็นความผิดเป็นอาชญากรรมพวกนี้นิรโทษให้ไม่ได้
แล้วเผา3ห้างนี่นะครับไม่ว่าเซ็นทรัล
คือคุณหมอฮะ ผมว่าเดี๋ยวมันจะไปไกลลงรายละเอียดมากไป
ท่านประธานครับคืออย่างนี้นะฮะต้องตอบฮะผมกำลังกราบเรียนท่านบอกว่าผมนิรโทษให้ประชาชน
เอา
หากมีชายชุดดำจริงต้องมีแกนนำไปสั่งครับ ต้องมีแกนนำไปสั่งใช้จ้างวานผมต้องการเอาแกนนำที่สั่งใช้จ้างวานนี้มาลงโทษนะครับ
กรรมาธิการในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์พยายามขอความชัดเจนว่าการนิรโทษกรรมจะรวมถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับปปช.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือไม่ซึ่งผูกพันคดีทุจริตและคดียุบพรรคอีกหลายคดี
กรณีคดีต่างๆที่ปปช.กล่าวหากกต.กล่าวหาทั้งที่ถูกตัดสินแล้ว แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการต่างๆก็จะพ้นจากความผิดโดยสิ้นเชิงทั้งหมดซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงด้วยอย่างยิ่งนะครับซึ่งมันก็อาจจะรวมไปถึงคดีรถดับเพลิง ซึ่งปปช.เป็นผู้ดำเนินการฟ้องร้องนะครับ
ย้อนกลับไปอ่านหลักการและเหตุผลในร่างกฎหมายเดิมของนายวรชัยเหมะก่อนถูกปรับแก้ระบุว่าจะนิรโทษกรรมให้ประชาชนจากความขัดแย้งทางการเมืองทำให้เกิดข้อถกเถียงว่ากฎหมายฉบับนี้จะไปสุดทางหรือไม่
ในหลักการเดิมเนี่ยมันทำแค่ประชาชนเท่านั้นไม่รวมถึงผู้ที่ใช้อำนาจทางการเมืองถูกไหมฮะ ฉบับคุณวรชัยด้วยนะฮะแต่ออกมานี่มันรวมไปหมดเลย อันนี้สำคัญมากก็คือว่าการคุณแปรยติเนี่ยถือว่าชอบด้วยกฎหมายนี่คือหลักนิติธรรม อยู่ในมาตรา3วรรค2ของรัฐธรรมนูญ ว่าการใช้สิทธิสุจริตปะ
แม้สุดท้ายร่างกฎหมายอาจจะขัดหลักการทำให้ตกไปด้วยกระบวนการในสภาหรือศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดถึงเวลานั้นพรรคเพื่อไทยก็ยังสามารถเริ่มต้นกระบวนการใหม่ร่างกฎหมายขึ้นมาได้ด้วยเสียงข้างมากและเพิ่มเติมความชัดเจนตั้งแต่หลักการและเหตุผลในวาระที่1แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือในทางการเมืองจะยังหลงเหลือความไว้วางใจในเจตนาการนิรโทษกรรมครั้งต่อไปหรือไม่วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน